สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้ Happy Dummy เดี๋ยวนุชมาสอนการแลกของรางวัลให้นะคะ ว่าเขาแลกกันยังไง ถ้าใครอยากเล่นลิงก์นุชปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ พอเรากดที่ลิงก์เรากดติดตั้ง เรากดเปิดเสร็จออกแอปนี้ สามารถเลือกล็อกอินได้ทาง Facebook Line แล้วก็ Google นะคะ เราก็เลือกเอาที่เราสะดวกละกัน พอเรากดเข้าแอปเสร็จให้เรามาตรงนี้ ตรงที่เป็นรูปคน ที่เขาเขียนว่าเชิญ เสร็จแล้วให้เรามาใส่รหัสแนะนำอยู่ประมาณช่วงนี้นะคะ รหัสแนะนำก็คือ YLQQ844 อ่ะอีกรอบหนึ่ง YLQQ844 นะคะ ถ้าใครใส่ให้ก็ขอบคุณ ถ้าใครไม่ใส่ให้อันนี้ก็ไม่ว่ากัน ส่วนถ้าใครอยากแนะนำเพื่อน เราก็กดคัดลอกตรงนี้ แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนนะ ส่วนการเล่นเกมก็จะประมาณนี้ เลือกเอาละกันนะคะว่าเราจะเล่นเกมไหน ส่วนการแลกของรางวัลเราจะดูตรงนี้นะ เมนูสุดท้ายนี่ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า Go Coin ที่ใช้สำหรับการแลกของรางวัล เรากดที่ Go Coin เสร็จเขาก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้ ตัวนี้การแลกของรางวัลเข้า True Money Wallet ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เมื่อก่อนเขาจะโอนเงินเข้า Wallet ให้ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ เขาเปลี่ยนเป็นให้รหัสมา เราจะเติมก็ต่อเมื่อเรากดคัดลอกรหัส แล้วเราเอาไปเติมใน Wallet เสียค่าธรรมเนียม 25% นะคะแต่ประมาณนี้ เดี๋ยวโน้ตสอนแรกเลยละกัน กดที่บัตร True Money ถ้าอันไหนเหลือ ถ้าอันไหนมีเขาจะขึ้นแถบสีฟ้าแบบนี้นะคะ นี่อ่ะเราก็กดเข้าไป ตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะรีเซ็ตประมาณ 10 โมงนะคะ ถ้าใครกดมาตอนเช้าแล้วมันไม่มีเราก็รอประมาณ 10 โมง 11 โมงก็ได้ True Money สามารถใช้จ่ายได้ทั่วประเทศ อ่ะ กดสีเหลืองตรงนี้เลยค่ะ ยินดีด้วยคำขอแลกของคุณสำเร็จแล้ว True Money จะถูกจัดส่งภายใน 1-3 วันทำการ เราก็กดปิดได้ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ขอกลับแป๊บหนึ่ง โกคอยเราตรงนี้ยังไม่ลดนะ เราโกคอยของเราก็จะลดก็ต่อเมื่อเราได้รับรางวัลแล้วเท่านั้น ส่วนการเติมรางวัลก็คือ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดที่เขาเขียนว่าบันทึก เมื่อวานนุชมีแลกรางวัลไปอยู่ที่ 500 บาท แล้วเขาก็โอนมาให้แล้ว วิธีการเติมก็คือกดคัดลอกรหัสตรงนี้ คัดลอกแล้วเอาไปเติมใน Wallet นะคะ 500 บาท เดี๋ยวนุชขอเข้า Wallet แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค กดเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเติมเงินก็คือมาตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่าเติมเงินเข้าบัญชี เลือกที่บัตร True Money เสร็จแล้วก็ใส่รหัสบัตรที่เราได้กดคัดลอกไว้เมื่อกี้ แล้วกดที่คำว่าถัดไป ยืนยัน เติมเงินสำเร็จแล้ว กดบัตร 500 เสียค่าธรรมเนียม 25% จะเหลือเข้า Wallet 37 บาท 375 บาทนะคะ อันนี้คือการเติมเงินแบบบัตรเติมเงิน ถ้าใครคิดว่ามันแพงก็แลกเป็นการเติมเงินเข้ามือถือก็ได้ อันนี้สำหรับคนที่คิดว่าค่าธรรมเนียมแพงนะคะ แต่ของนุชว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นของฟรีอะ <laughs> นะ อันนี้ก็เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจละกัน การแลกของรางวัล การเติมเงินเข้า Wallet ก็จะประมาณนี้นะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งถ้าใครอยากเล่นลิงก์นุชปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ แล้วก็ฝากช่องด้วยนะคะ Money ออนไลน์ช่องนี้มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วน Free Studio มีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าใจดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ